ก็เลยสงสัยบก. 555ผม เอาว่าผมสารภาพเลยนะครับ ผมไม่เคยโทรไปที่รายการลีน่าจังครับ ไม่เคยฮะผมสาบานแล้วฮะ ถึงแม้จะไม่มีนับไม่มีศาสนาอยู่ในบัตรประชาชนแต่ผมสาบานเลย ผมไม่เคยโทรไปหาลีน่าจังครับ นะครับแต่ว่าคำถามน่าสนใจนะครับคนที่โทรไปถามเรื่องรัฐประหารนี่น่าสนใจ คุณลีน่าจังน่าจะตอบสักหน่อยนะครับ ไว้เดี๋ยวลองไปค้นดูนะ ว่าเขาถามว่ายังไง นะครับ โอเคน่าสนใจครับ คุณนีโน่ ดูหนังเรื่องประชาธิปไตยแล้วบก.มีความเห็นต่อภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไร ประชาธิปไตยเป็นของ ผู้กำกับชื่อดังคนหนึ่งนะฮะชื่อคุณเป็นเอกนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ผมขออภัย ก็ เป็นหนังสารคดีครับเป็นสารคดีทางการเมืองครับ ผมเป็นหนึ่งในตัวละครที่เข้ามาสัมภาษณ์นะครับอยู่ในหนังด้วยมีคนเขาแซวเป็นพระเอกครับเป็นพระเอก จริงๆไม่ใช่หรอกครับเป็นเขาว่าตัวแย่งซีนนะพี่ใบตองแห้งบอกเป็นตัวแย่งซีน สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นหนึ่งเลยเนี่ยผมขอชื่นชมผู้สร้างหนังเรื่องนี้นะ ผมคิดว่าเขากล้าหาญ ที่จะนำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองในบรรยากาศที่ยากนะใครทำอะไรทางการเมืองตอนนี้เนี่ยก็จะถูกมองถูกตำหนิถูกอะไรเนี่ยนะจากสีใดสีหนึ่งว่ากันไป นะครับอันที่สองเนี่ยในเชิงเนื้อหาสาระที่อยู่ในหนังเนี่ย ผมเห็นว่าเขาทำได้ดีมากเลยครับ ทำได้ดีมาก นะหนักแน่นดีแล้วก็ ความเป็นศิลปะ ก็พอไหวนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นดูแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสำหรับคอการเมืองผมเชื่อว่ามันพอจะ กระเดือบลงไปได้นะครับหมายว่าพอจะย่อยลงกินได้บ้างไม่แข็งเกินไปนะครับตอนแรกลุ้นน่าดูเลยนะครับผมกลัวว่าเรื่องนี้มันจะเครียด ผมพบว่าคุณเป็นเอกก่อนหน้าก่อนที่หนังจะฉายเนี่ยคุณเป็นเอกบอกว่าเนี่ย จะแจกยาพาราก่อนเข้านะ นี่ผมคิดว่าแกพูดจริงนะ แต่ถึงจริงๆปุ๊บหนังออกมาก็โอเคครับไม่ถึงขนาดเครียดมากนะครับไม่ถึงขนาดเครียดมากแต่ว่า คือมันเป็นหนังสารคดีนะก็ว่ากันไปออกโรงนะฮะฉายเพียงแค่2สัปดาห์นะครับแล้วก็ฉายเพียงแค่2โรง แล้ววันละแค่2รอบนะครับมีคนดู แต่ว่าเป็นหนังที่คนดูเยอะมากนะเรียกว่าคนดูรอบที่ผมไปดูนี่โอ้โหคนเต็มโรงอ่ะ เป็นหนังที่คนเต็มโรงตลอดคิดว่าน่าจะตลอดตั้งแต่ฉายยันหนังออกอ่ะแต่ฉายแค่2สัปดาห์ในกรุงเทพนะครับได้ข่าวว่าจะไปฉายที่เชียงใหม่ครับ ถ้าฉายที่เชียงใหม่ยังไงพี่น้องที่เชียงใหม่ตามไปดูนะครับหนังเรื่องนี้คุ้มค่าจริงๆหรือถ้ายังไงเนี่ยรอออกเป็นแผ่นออกมานะครับ DVD ช่วยกันอุดหนุนหน่อย นะครับ น่าจะมาฉายที่ไทย PBS นะครับ วันหลังจะลองไปแย่ๆดูว่าไทย PBS จะยอมซื้อหนังเรื่องนี้มาฉายในโรงหนังในทีวีหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า คุณโอมโย โอมโว มาร์คกับชวนใครดีกว่ากันหมายถึงคุณอภิสิทธิ์กับคุณชวนหลีกภัยใช่ไหมใครดีกว่ากัน ในทัศนะผมนะครับในทัศนะผมผมเชื่อคุณชวนดีกว่าคุณมาร์คครับ ดีกว่า ผมเชื่อตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกนี่ ผมว่าแย่กว่ามากนะ ตั้งแต่ โอ้โหมันทุกตอนเลยฮะยิ่งตอนท้ายๆของการเป็นรัฐบาลเนี่ยผลงานในช่วงปี52-53เนี่ย ผมเชื่อคุณอภิสิทธิ์นี่ติดลบนะแล้วก็ จบชีวิตทางการเมืองแต่ว่าเขายังไม่ยอมจบนะแต่ว่าจบชีวิตการเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย ข้อหา นะ ปราบปรามประชาชนมือเปื้อนเลือด นะครับก็เป็นมาร์คร้อยศพ ก็ดีกว่านะคุณชวนดีกว่าเยอะนะในนี้ผมคิดว่าความผิดพลาดของคุณอภิสิทธิ์มีเยอะมาก ถ้าเทียบความฉลาดผมก็ยอมรับว่าคุณอภิสิทธิ์ดูจะฉลาดกว่านะความเฉลียวฉลาดนะแต่ไม่ได้พูดถึงความสามารถในการบริหารจัดการบริหารประเทศนะ ความสามารถในการบริหารประเทศคุณชวนกับคุณอภิสิทธิ์ดูยังไม่เห็นมีความแตกต่างกันในทัศนะผมนะครับ แต่ว่าความผิดพลาดของคุณอภิสิทธิ์นั้นมีมากกว่าคุณชวน ดังนั้นเนี่ยถ้าประเมินจากตรงนี้ผมคิดว่าคุณชวนดีกว่าและไม่ได้ดีกว่าธรรมดานะครับดีกว่ามากครับ แปลไทยเป็นไทยคือ อภิสิทธิ์แย่กว่ามากๆ อันนี้เป็นความเห็นแล้วก็กึ่งคำถามนะครับเข้าใจว่าไม่ค่อยพอใจผมเท่าไหร่ คุณชินภัทร คุณบก.พูดไม่พูดก่อนว่าการยึดอำนาจ ทักษิณมีที่มาจากการเลือกตั้งของคุณเป็นประชาธิปไตยตรงไหนครับ ที่ว่าประชาธิปไตยของคุณเป็นยังไงผมไม่เข้าใจพวกคุณจริงๆคุณชินภัทร คือ คุณทักษิณเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครับ อย่างน้อยที่สุดนะ จะถามว่าเอาละมีลักษณะมีบางอย่างที่เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยไม่เต็มที่ไหมคุณวิจารณ์ได้นะครับการใช้อำนาจอย่างงู้นอย่างนี้ว่ากันไป แต่ว่าเขาผ่านกระบวนการเลือกตั้งมา และเขายอมถอยโดยการนะก่อนรัฐประหารเขายอมถอยโดยการยุบสภาแล้วครับ แน่จริงคุณก็เลือกตั้งเอาประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลให้ได้สิครับ มันต้องทำแบบนั้นฮะคุณเอารถถังออกมาแล้วผมถามว่าเอารถถังออกมาเป็นประชาธิปไตยตรงไหนฮะผมถามหน่อย ถ้าคุณบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าคุณบอกว่ารัฐบาลไทยรักไทยรัฐบาลทักษิณเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยผมถามว่า รัฐบาลที่มาจากคณะรัฐประหารเนี่ยมันประชาธิปไตยตรงไหนครับ ตรงไหน ตอบได้ไหมถ้าตอบได้ก็มาคุยกัน ที่คุณไม่เข้าใจเนี่ยผมจะบอกให้ ที่คุณไม่เข้าใจเนี่ยเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้จักประชาธิปไตยคุณไปคิดว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันเป็นวิธีการไอ้รัฐประหารเนี่ย คุณไปคิดว่าวิธีการจัดการแบบนี้มันเป็นวิธีการในการแก้ไขปัญหาประชาธิปไตยในเมื่อคุณเข้าใจแบบนี้คุณคิดผิดคุณก็ไม่เข้าใจประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์มันเป็นวิวัฒนาการ รัฐบาลทั่วโลกก็แบบนี้แหละครับ การเมืองทั่วโลกแบบนี้ในอเมริกาช่วงแรกๆครับผู้หญิงก็เลือกตั้งไม่ได้นะ ลูกจ้างก็เลือกตั้งไม่ได้คนผิวสีก็เลือกตั้งไม่ได้ แต่ประเทศเขาค่อยๆพัฒนาประชาธิปไตยฮะ คือถ้าคุณจะวิจารณ์ว่ารัฐบาลทักษิณเนี่ย ยังประชาธิปไตยไม่เต็มที่เนี่ยก็ฟังได้นะครับเหมือนที่สมัยก่อนรัฐบาลพลเอกเปรมเราก็บอกประชาธิปไตยครึ่งใบ แต่แน่นอนก็มีการเลือกตั้งฮะสสก็มาจากประชาชนนะ แต่ว่านายกไม่มาจากประชาชนนะนายกมาจากทหารเป็นพลเอกเปรม เราก็วิจารณ์ว่านี่เป็นประชาธิปไตยครึ่งใบฮะแล้วเราก็พัฒนาฮะ พัฒนาต่อก็ไม่มีพลเอกชาติชายแล้วก็ถูกรัฐประหารอีกฮะ คือมันไม่สมบูรณ์หรอกครับ ถ้าจะวิจารณ์จริงๆคุณทักษิณก็ไม่สมบูรณ์นะรัฐบาลไทยรักไทยไม่สมรัฐบาลมาร์กก็ไม่สมบูรณ์แล้วฮะนั่นก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะเอามายิงประชาชนนะฮะ คือผมก็ไม่ได้เคลมว่ามันพอมีการเลือกตั้งแล้วมันจบนะ ผมก็ไม่ได้เคลมว่าขนาดนั้น แต่ว่ามันต้องพัฒนากันไปอ่ะ แล้วคุณมาใช้กระบวนการไม่เป็นประชาธิปไตยมันไม่ได้ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องพัฒนาไปอ่ะ ทุกวันนี้มันก็อย่างที่ผมวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์การเมืองตอนนี้เราก็อยากเห็นประชาธิปไตยที่มันแข็งแรงขึ้นกว่านี้ อยากเห็นมันดีกว่านี้อะฮะ แต่มันต้องพัฒนาไปฮะ และด้วยวิธีการที่เป็นประชาธิปไตยกว่าเท่านั้นครับ ไอ้วิธีการที่แย่กว่ามันเอามาใช้ในการจัดการไม่ได้ครับดูอย่างในอียิปต์ฮะ สองฝ่ายมาขัดแย้งกันฮะ ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งอีกฝ่ายหนึ่งไม่เอาจะโค่นล้ม ทำไมไม่กดดันให้ยุบสภาล่ะครับถอยกันไปโคกข้างแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่ ทหารออกมาทำไมฮะแล้วแม้ตอนนี้ยิงกันแหลกลานแล้วไหวเหรอครับเอาแบบนี้เหรอฮะ ในประเทศที่ไม่เชื่อไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนที่เห็นต่างมีทางเลือกเดียวนะครับ ต้องไปจับปืนนะฮะ ในประเทศที่ไม่มีการเลือกตั้งนะครับ คนเห็นต่างแล้วยังสู้ มีทางเดียวจับปืน แต่ในการเมืองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถ้าคุณเห็นต่างเนี่ย ไปจับปากกาฮะเข้าคูหาไปเลือกตั้ง ทำแบบนี้ แต่ไงขอบคุณที่ส่งข้อความมานะฮะทางไลน์ นะครับก็ยินดีแลกเปลี่ยนนะจริงๆผมยินดีนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกฝ่ายทุกเวทีนะฮะเวลามีเวทีไปถกเถียงกันก็ไปครับ วันก่อนมีทางคนฝั่งทางประชาธิปัตย์เขาแซวผมอยู่นะฮะเขาท้าผมอยู่บอกว่าให้ผมไปออกบลูสกายนะครับ ผมนี่กำลังคิดพิจารณานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอเสียงโหวตท่านผู้ชมก่อน ท่านผู้ชมอนุญาตให้ผมไปช่องบลูสกายไหมครับ จะไปออกทีวีช่องบลูสกายสักหน่อยหนึ่งรายการอะไรเนี่ย สายฟ้าอะไรเนี่ย สายล่อฟ้าเนี่ยนะครับ แต่ไม่เอา3 รุม 1นะครับ ใครก็ได้ฮะในนั้นนะ ชวนนท์ก็ได้ฮะ คุณเทพไทยก็ได้ สิริโชคก็ได้ฮะ ตัวฮะไปดีเบตกันในสายล่อฟ้า เดี๋ยวผมลงท้ามาฮะลงท้ามาตรงๆสายล่อฟ้าลงท้ามาตรงๆเดี๋ยวผมจะไปฮะ นะครับ แล้วก็นี่ฮะรายการประชาชน 3.0 ผมจะได้เปลี่ยนเอาหมีออกสักทีฮะ ชวนคนจากปีกฝ่ายประชาธิปัตย์หรือหน้ากากขาวก็ได้นะครับ มาออกรายการด้วยกัน ก็ยินดีนะครับผมคิดเป็นว่าทำที่ดีนะแต่ว่าเราอาจจะต้องมี กติกาที่ยุติธรรมแฟร์แล้วก็อารยธรรมนะครับไม่ได้มาเสร็จพูดจาหยาบคายเสียดสีแบบหยาบคายแต่ว่าถ้าถกเถียงนะครับอย่างมีหลักการนะ ผมชอบ ฮะผมชอบคือ เวลาเถียงกันในหลักการเนี่ยนะ ถ้าผมแพ้นะ ผมได้เรียนรู้ ผมคิดอย่างนี้ แพ้ก็ได้เรียนรู้ถ้าตรงนี้ผม หลักการนี้ผมอ่อนกว่าผมได้เรียนรู้ ผมไม่อายหรอกครับ เราถือว่าเป็นการเรียนรู้ประชาธิปไตยไม่ใช่ชนะแพ้อะไรมันก็เป็นเรื่องการเรียนรู้กัน บางเรื่องเราก็อาจจะผิดพลาดได้ใช่ไหมครับความคิดความอ่านหรือความเข้าใจในบางเรื่อง แต่ถ้าผมน้ำหนักหลักการผมดีกว่าก็ต้องไม่แถนะครับ ก็ต้องยอมรับกันนะถ้าเราอยู่กันในบรรยากาศแบบนี้ผมว่าดี ผมก็เบื่อแล้วครับพูดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็มีคุยกันแบบในทิศทางเดียวกันผมก็อยากจะไปออกไปเจอผู้คนข้างนอกที่มีความเห็นต่างทางการเมืองแล้วก็ถกเถียงแลกเปลี่ยนสนทนาก็ได้อาจจะไม่ต้องถกเถียงมานั่งคุยกันแบบสบายๆจิบกาแฟคุยกัน โอเคนะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของผมได้ใน YouTube นะครับเข้าไปใน YouTube แล้วค้นคำว่า เนี่ยอะไรประชาชน 3.0 เนี่ยหรือเข้ามาใน Facebook ของบก.รายจุดหรือส่งมาที่ LINE เนี่ยสัญลักษณ์อยู่ข้างบนนี้ NULING ส่งคำถามรวมถึงส่งข้อมูลต่างๆมานะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมสมบัติบุญงามอนงค์บก.รายจุดขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ